โอ้ยเอารถไปบ่อึดบ่อยาก
สวัสดีครับอยู่ผมคือเก่านะครับบ่าวเต๋าอยู่กับสองเต๋าสายกลางเนาะครับพี่น้อง นี่พามาจุดบั้งจรวดที่เราเนาะจรวดสามขาพี่น้อง ตัวนี้ติดลมน้ำเนาะติดลมว่ามันสิปล่อยบ่ครับ ถ้าไปจุดพร้อมๆกันเนาะครับพี่น้องติดตามชมเนาะว่ามันสิเป็นอย่างไร ถ้ามันบ่ผ่านตัวนี้หางของตัวนี้บ่ผ่านก็สิเปลี่ยนใหม่เนาะ ได้สูตรใหม่มาเดี๋ยวสิไปลองเบิ่งในกันเนาะพี่น้องไป นี่ครับเบิ่งกันหลังก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง
ตะค่ำก็ตะเสาไปถาแล้ว
ไปไปถาแล้ว
ว่าก็ไฟของนาตพระแล้วว่าคือ
ต่อหานแล้วครับ ลักมาใส่ลักมาใส่ นี่เนาะครับใส่แล้วเนาะ นี่ โอ้ป้ายเสาไอ้สามเมตรเนาะครับพี่น้อง
เนี่ยไงอยู่มั้งเอาส่งมา
อ่า ที่มีจับเวลาเนาะว่องเบิ่งว่าไอ้นั่นมันสิไอ้นี่บ่ มันสิกลางหลุมบ่เนาะครับ
ได้มันขึ้นไหนเด้อ ว่าอยากให้มันขึ้นไหน
<laughs>
มันก็กินได้ไหมเนาะ มันคืออยู่แค่แต่ว่า
อยู่บ่
บ่เป็นหยัง
ต่อสายต่อแล้วเนาะครับเนาะ ต้องท้ายมาย้ำมาใกล้ๆเนาะครับ เบิ่งว่ามันขึ้นมันสิงามบ่ เสาสูงสามเมตรเนาะ มา ติดตามว่าลมมันสิกลางบ่เนาะครับหายไปจอด จับเวลาเนี่ย
จับหัวน้ำจริง
เอา เอาพร้อม บั้งจรวด สามสองหนึ่งไป โอ้
หาย
เอา ถ้าเบิ่งลมถ้าเบิ่งลมถ้าเบิ่งลม
ถ้าเบิ่งลมเด้อถ้าเบิ่งลมเด้อกล้าง
ลมกลางบ่ เผาแล้วเผาแล้ว
เอาแล้วเผาแล้ว
เผาแล้วลมสิกลางบ่เนาะครับเนาะ
โอ้นั้นแดงๆแล้ว
กลางยัง
ลงบรุษว่ะลงบรุษ
เอา
ลงบรุษนี่นี่นี่เสียงลงมาเลยนี่
โอ้ นี่ดิ
ลงบรุษ
ย่างบ่กลาง
ลงบรุษ
โอ้บ่หลุด
ไปเก็บอารมณ์เด้อเว้ย
เก็บอารมณ์แล้วเนาะ
เสียได้เว้ย โอ้นั่น ลมมันบ่กล้าง
โอ้
มันบ่รุด
อุ้ย บกกลางซ้ำ
หมดแล้วไอ้เจียมันหมดแล้ว
ไปเก็บเอาลมขึ้นเด้อ
มันบ่ตัด มันบ่ตัดเสือก
เออ
มาตัดเครื่อง
อีด <laughs> โอ้ลงดีอยู่เนาะ ลมบ่กลางต้องแก้ไหมแล้วเนาะครับพี่น้อง อีดปั๊บเท่าใด
หนึ่งนาทีแปด
หนึ่งนาทีแปด <laughs> อู้เบิ่ง <laughs> พี่น้องเอา เอฟ ซี มาเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ก็ติดตามมือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งวิธีการเฮ็ดใหม่เนาะที่แก้ใหม่ว่าให้เฮ็ดจะได้หล่มมันกลางเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ ยางมาหาเนาะครับพี่น้องหาโดนเติบแล้ว
เรื่องนี้ครับ
โอ้ เห็นแล้วครับนี่โอ้ หล่มมันบ่กลางมันเป็นเพราะหยังมันเกาะไว้
อืมเสือฟางมันติดไว้ กับกระดาษ
เนี่ย โอ้ บอดีเนาะครับต้องแก้ใหม่แล้ว โอ้
เถื่อนบ่มีเลยนี่ครับ
โอ้
ไม่หมด ปีกมันหุบไว้จังสี
อ๋อแก้ใหม่เนาะครับแก้ใหม่
แก่ไหมแก่ไหมครับ
หลุมบ่อกลางครับ อ๋อเดี๋ยวศึกษาไว้ โอ้ แกะหลุมออกมาเบิ่งใหม่บ่ โอ้พันหลายโพด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลม
แกะไหมแกะไหมค่อยเฮ็ดไหมเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องคือเก่าแล้วครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องสวัสดีครับ